ความฝันแรกเลยคือฝันว่าอยากเป็นนักร้องนั่นแหละ มันเขาเรียกว่ายังไง มันไม่ได้แบบมีสูตรสำเร็จหรือทางลัดที่สามารถแบบเดิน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 ไปแล้วเราสามารถเป็นนักร้องได้เลย ผมว่ามันต้องพึ่งหลายๆอย่างทั้งทั้งโอกาสเอ่ยทั้ง อาจจะโชคช่วยด้วยก็ได้หรือหลายๆอย่างฮะ แต่วันนี้ผมก็พิสูจน์กับตัวเองให้ได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยอย่างน้อยความฝันแรกที่เราตั้งใจทำไว้เนี่ยทำได้ละได้เป็นนักร้องสมใจละ ความฝันที่สองก็จะเป็นการมีอัลบั้ม เพราะพอเข้ามาได้ได้มาเป็นนักร้องได้รู้วิธีทำงานได้รู้ว่า วงการวงการเพลงในยุคที่ผมอยู่นะตอนนี้มันการมีอัลบั้มอัลบั้มหนึ่งสำหรับศิลปินคนหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆอย่างที่ผมบอกฮะมันคือเรื่องของโอกาสและผมก็ได้รับโอกาสนั้นก็ได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองซึ่งพอหันกลับไปมองมันก็โอ้มันก็ มาเดินมาไกลพอสมควรเหมือนกัน ก็สำหรับความฝันที่สามของผมนะฮะที่มันยังไม่เกิดขึ้นเคยคิดไว้เหมือนกันว่าวันหนึ่งได้เขียนเพลงให้คนอื่นได้ร้องเป็นเพลงที่แบบมาจาก ลายมือของเราปลายปากกาของเราก็ เป็นอะไรที่ท้าทายผมเหมือนกันฮะแล้วก็คิดไว้นะว่าว่าสักวันหนึ่ง จะทำให้ได้ ผมผมเชื่อได้ว่าไม่มีใครที่แบบทำอะไรแล้วมันจะสามารถผ่านฉลุยไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ทุกอย่างมันต้องมันเติบโตขึ้นมาจากจากความล้มเหลวหรือความผิดพลาดนั่นแหละอย่าหยุดทำแล้วก็อย่าหยุดฝัน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุด ทุกอย่างจบ